น้ำมันหมูไม่หืน กากหมู กรอบ เก็บได้นาน ทำอย่างไรไปดู มันหมูหั่นเต๋า หนึ่ง กิโล ขิงแก่ แปดถึงเก้า แว่น เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำ สองร้อย มิลลิลิตร เปิดไฟ ใช้ตะหลิวคนเรื่อยๆ สังเกตได้ว่าน้ำจะค่อยๆแห้งลง น้ำมันจะค่อยๆออกมา ถ้ากากหมูเป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้ ตึงๆตัวแบบนี้ แปลว่าใช้ได้แล้ว ปิดไฟได้เลย พักไว้อย่างนั้นจนกว่าจะเย็นประมาณ สอง ชั่วโมง น้ำมันเย็นแล้ว เปิดไฟอีกครั้ง เจียวจนกระทั่งกากหมูลอยขึ้นมาเป็นสีน้ำตาล เหลืองสวย แบบนี้ใช้ได้แล้ว ปิดไฟ แยกกากหมูออกมาได้เลย กากหมูที่ได้จะแห้ง กรอบ ฟู หอมขิงอ่อนๆด้วยนะคะ แยกชั่งน้ำหนักกากหมูได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กรัม น้ำมันหมู เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม ได้แล้วน้ำมันหมูไม่หืน กากหมูกรอบ เก็บได้นาน LengWaDee